สวัสดีชาวราศีมีนคุณผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่านครับ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีนในช่วงเดือนธันวาคม แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังกันนั้น ทางช่องก็ขอแรงสนับสนุน ด้วยการกดถูกใจคลิป เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็น สวัสดีชาวราศีมีนคุณผู้ฟังทุกท่านครับ และแล้วก็เข้าสู่เดือนธันวาคม ซึ่งถือว่าเป็นเดือนสุดท้ายของปี 2566 และในเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนที่มีความสำคัญกับดวงชะตาของทุกๆลัคนาราศีค่อนข้างมาก เป็นเดือนส่งท้ายปี หลายสิ่งหลายอย่างก็จะเริ่มเปลี่ยน บางอย่างก็จะเปลี่ยนอย่างกระทันหัน บางอย่างก็จะเริ่มมีสัญญาณบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในวันข้างหน้า สำหรับราศีมีนนั้น ดาวใหญ่โคจรให้คุณเล็งดวงชะตาในช่วงนี้ ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีมีน ค่อนข้างจะมีการเปลี่ยนแปลงมากพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นด้านการงานด้านการเงินหรือด้านความรักก็ตาม เรียกว่าในช่วงนี้ดวงชะตาของชาวราศีมีน ถือว่าแรงหนึ่งฉุดไม่อยู่อย่างแน่นอน ถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงต่อจากนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือ ใครที่รวยอยู่แล้วก็จะรวยยิ่งขึ้นไปอีก ใครที่เคยลำบากเคยติดขัด ต่อจากนี้ไปก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน ราศีมีนเป็นราศีธาตุน้ำนั่นจึงส่งผลให้ชาวราศีมีน ชอบคิดชอบทำมีวิสัยทัศน์ที่กว้าง ไม่ชอบอยู่นิ่งไม่ชอบอยู่เฉย เป็นคนจริงใจ ไม่ชอบเอาเปรียบใคร มีความคิดต่อยอดในทุกๆเรื่อง เป็นคนขยัน หาเงินเก่ง ชาวราศีมีนมักจะมีข้อเสียเวลาที่โกรธก็จะแสดงออกมา มักจะเก็บอารมณ์ไม่อยู่ เก็บอารมณ์ไม่ได้ หากชอบก็คือชอบ ไม่ชอบก็จะบอกไม่ชอบ และชาวราศีมีนไม่ชอบยุ่งกับใคร ชาวราศีมีนไม่ชอบทำตามความคิดของคนอื่น นั่นจึงทำให้ชาวราศีมีนมีภาวะผู้นำสูง และคนรอบข้าง ค่อนข้างที่จะมีความเกรงใจชาวราศีมีนมากพอสมควร สิ่งที่จะให้โชค สิ่งที่จะเสริมดวงให้กับชาวราศีมีนในช่วงเดือนธันวาคม สีสามสีด้วยกันที่ถือว่าในช่วงนี้ ถูกโฉลกกับชาวราศีมีนเป็นอย่างมาก 1. สีทอง สีทองกับชาวราศีมีนถือว่าถูกโฉลกกัน และจะผลักดันได้ผลลัพธ์ในด้านโชคลาภ ความมั่งมี เสริมในส่วนที่ขาดเติมในส่วนที่หายไป สีที่สองก็คือสีเขียว สีเขียวเป็นสีที่เสริมและผลักดันก้าวไปข้างหน้าไม่ถอยหลัง ก็คือด้านการงานต่างๆ อาชีพต่างๆจะมีความมั่นคงมากขึ้น สีที่สามก็คือสีแดง สีแดงนั้นให้คุณด้านเมตตามหานิยมณหน้าทอง สีแดงกับชาวราศีมีนก็จะให้มนต์ขลัง สะกดจิตสะกดใจในการเข้าหาผู้คนเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ถือว่าดีอย่างมาก และภายในเดือนธันวาคม ชาวราศีมีนก็ควรจะไหว้พระประธานให้ครบทั้ง3วัด เดือนธันวาถือว่าเป็นเดือนสุดท้ายของปีก่อนจะเข้าสู่ปีใหม่ ชาวราศีมีนจึงควรทำในสิ่งที่เป็นมงคลกับชีวิต ซึ่งถือว่าการไหว้พระประธานนั้นเป็นสิ่งที่เป็นมงคลกับชีวิตอย่างมาก ซึ่งหากการไหว้พระประธานครบทั้ง3วัดแล้ว ในทางความเชื่อนั้นจะเกิดความเป็นสิริมงคลและจะเกิดบารมี ผู้คนจะเกรงใจ ผู้คนจะให้ความเคารพนับถือ ซึ่งถือเป็นเรื่องมงคลปลายปีที่ชาวราศีมีนควรทำ และภายในเดือนธันวาคมนี้ ชาวราศีมีนควรที่จะถวายสังฆทานสักหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ ต้อนรับปีใหม่จะได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ซึ่งการสะเดาะเคราะห์นั้นถือว่าเป็นการทิ้งสิ่งที่ไม่ดีไว้กับปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ด้วยเรื่องที่เป็นมงคลด้วยเรื่องที่มีความเป็นสิริมงคลกับตัวเอง หากชาวราศีมีนสะเดาะเคราะห์กรรมแล้ว การงานการใช้ชีวิตในปีถัดไป ถือว่าจะมีความราบรื่นเกิดขึ้นอย่างแน่นอน สำหรับการงานของชาวราศีมีนในช่วงเดือนธันวาคม ชาวราศีมีนนั้นมีจุดเด่นอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ต่อให้งานยากแค่ไหน ต่อให้งานมีขั้นตอนมีความซับซ้อนมากเท่าไร ชาวราศีมีนก็จะใช้เวลาศึกษา ใช้เวลาทำความเข้าใจไม่นาน ก็จะสามารถเข้าใจงาน เข้าใจระบบงานได้ และสามารถทำงานเอาตัวรอดเกี่ยวกับงานนั้นๆได้ แต่ปัญหาที่ชาวราศีมีนมักพบเจอเป็นประจำในการทำงานก็คือ ปัญหาสภาพแวดล้อมในที่ทำงาน ไม่ว่าจะเป็นคนหรือเป็นระบบงานต่างๆ หากชาวราศีมีนเจอคนที่ดี เจอสภาพแวดล้อมที่ดี ชาวราศีมีนก็อาจจะพบเจอกับปัญหาอื่นเข้ามา เช่นปัญหาส่วนตัว ปัญหาทางบ้านที่จะมาทำให้การงานของชาวราศีมีนนั้นสะดุดลงได้ แต่ชาวราศีมีนหากเข้าสู่ช่วงกลางเดือนธันวาคม ชาวราศีมีนก็ต้องระวังบางสิ่งบางอย่างอะไรก็ตามที่คิดว่าแน่นอนมีเกณฑ์มีโอกาสจะเปลี่ยนแปลงได้เสมออนาคตอาจจะมีความจำเป็นบางอย่างที่ทำให้ชาวราศีมีนจำเป็นต้องย้ายงานปรับเปลี่ยนงานแบบกระทันหันแบบที่ไม่ตั้งตัวจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับงานด้วยความตั้งใจก็ตามหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ก็ขอให้ชาวราศีมีนตระหนักถึงคำว่าความแน่นอนคือความไม่แน่นอนเอาไว้ ด้านการเงินของชาวราศีมีนในช่วงเดือนธันวาคมในช่วงเดือนนี้ชาวราศีมีนจะยังคงมีค่าใช้จ่ายที่ยังคงต้องจ่ายต่อไปแบบเป็นเดือนแบบเป็นงวดแต่ชาวราศีมีนจะเริ่มควบคุมรายจ่ายต่างๆได้ ค่าใช้จ่ายของชาวราศีมีนจะไม่มีมากไปกว่านี้แต่ในส่วนของรายรับนั้น ชาวราศีมีนก็จะมีเพิ่มเข้ามาถึงอาจจะไม่มากเท่าไหร่นักแต่ในส่วนที่เพิ่มเข้ามาก็พอเพียงที่จะเข้าไปจุนเจือไปใช้จ่ายในแต่ละครั้งภายในครอบครัวชาวราศีมีนจะได้เงินก็ต่อเมื่อการทำงานการใช้น้ำพักน้ำแรงเท่านั้นในช่วงนี้ แต่ในช่วงนี้ชาวราศีมีนจะยังไม่ได้เงินจากการเสี่ยงโชคหรือเสี่ยงดวงต่างๆก็ขอให้ชาวราศีมีนอดทนรอ รอลาภลอยอีกสักระยะ ซึ่งหากผ่านพ้นช่วงกลางเดือนไปแล้ว ชาวราศีมีนมีเกณฑ์จะได้ลาภลอยพบเจอกับลาภก้อนใหญ่ได้เช่นกัน ด้านสุขภาพของชาวราศีมีนในช่วงเดือนธันวาคมในช่วงกลางเดือนธันวาคมนั้นชาวราศีมีนมีเกณฑ์จะมีอาการเครียดปวดหัวปวดตาบ้างเล็กน้อย ก็อาจจะเกิดจากการทำงานที่หักโหมจนเกินไปแต่ในช่วงปลายเดือนนั้นชาวราศีมีนต้องระวังปัญหา2อย่างก็คือ 1. จะมีอาการปวดเท้าปวดส้นปวดขาปวดตั้งแต่บริเวณเอวลงมา 2. ชาวราศีมีนต้องระวังโรคระบาดต่างๆเช่นโรคท้องร่วงโรคไข้เลือดออกหรือโรคที่ระบาดตามช่วงฤดูกาลต่างๆโรคที่ระบาดในชุมชนนั้นๆก็ขอให้ชาวราศีมีนดูแลสุขภาพให้ดีด้วยครับในช่วงนี้ ซึ่งโดยรวมเกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีมีนในช่วงเดือนธันวาคม ก็ถือว่าชาวราศีมีนนั้นเป็นราศีที่ติด1ใน5ของราศีที่มีดวงชะตาดีที่สุด ก่อนจบคลิปก็ขออวยพรให้ชาวราศีมีนทุกท่านคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจทุกท่านครับหากท่านใดที่พร้อมจะรับความร่ำรวยก็ขอให้ชาวราศีมีนตั้งจิตอธิษฐานแล้วพิมพ์คำว่า ประตูบุญเปิดเงินไหลกองทองไหลมาสาธุสาธุสาธุ เพื่อให้ดวงจิตของเราเปิดรับพลังงานดีๆที่กำลังจะเข้ามาในอนาคต ทั้งหมดนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ก็ขอให้ชาวราศีมีนทุกท่าน ร่ำรวยเฮงๆกันทุกท่านครับ และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ